สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชัชชาติรู้แล้วทำไมลาดพร้าว หกสิบสี่ ท่วมไม่เลิกพี่วินเลิกอารมณ์เสียได้เลยจากกรณีนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไลฟ์สดขณะลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมบริเวณห้วยขวางถูกวินจักรยานยนต์รายหนึ่งขี่เข้ามาจอดแล้วตะโกนบอกนายชัชชาติให้ไปตรวจสอบดูน้ำท่วมพื้นที่ลาดพร้าว หกสิบสี่ เนื่องจากน้ำท่วมนานแล้วโดยจากการลงพื้นที่เพื่อหาปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นายชัชชาติได้พูดคุยกับประชาชนและเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำและเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดโดยผู้ว่าเดินเท้าถึงสะพานข้ามคลองลาดพร้าวตรวจสอบระดับน้ำและสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่าโดยปกติน้ำในคลองขึ้นสูงถึงจุดใดและเมื่อฝนตกในคืนที่ผ่านมาน้ำขึ้นสูงหรือไม่นายชัชชาติกล่าวว่าน้ำไหลช้าประตูระบายน้ำแคบและถามเจ้าหน้าที่ถึงประตูกั้นน้ำโดยได้ข้อมูลว่าเป็นลักษณะประตูเปิดปิดไม่มีบ่อพักแต่น้ำไม่ไหลย้อนเพราะทำประตูบล็อกไว้และดูดน้ำเข้าพร้อมได้สอบถามเจ้าหน้าที่ว่ากำลังดูดน้ำมากเพียงใดเครื่องดูดอยู่ไหนซึ่งได้รับคำตอบว่ามีเครื่องดูดน้ำสี่ตัวทำงานได้ดีนายชัชชาติได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ว่าอย่าให้อุปกรณ์กีดขวางทางสัญจรของประชาชนหากต้องเพิ่มค่อยพูดคุยกันอีกครั้งและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเขื่อนริมคลองว่าผู้รับเหมาทิ้งงานใช่หรือไม่ทำให้เกะกะเจ้าหน้าที่ตอบว่าน่าจะใช่ส่วนคลองลาดพร้าวยังไม่ได้ลอกเดี๋ยวต้องปรับปรุงบริเวณนี้ใหม่อยู่ใกล้คลองมากแปลกมากที่น้ำท่วมขณะนี้ทราบปัญหาแล้วจะเร่งแก้ไขเขื่อนไม่เสร็จคลองยังไม่ได้ลอกน้ำไหลช้าดันเข้าซอยอย่างไรก็ตามเมื่อคืนนี้ถือว่าน้ำลดเร็วอาจจะต้องคิดระบบยาวเพราะท่วมมาหลายสิบปีแล้วแต่ต้องติดปั๊มก่อนเลยทุกคนร่วมกันน่าจะแก้ปัญหาได้นายชัชชาติกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ